พุทราเรานะครับ ทางก็ดุดันมากเลย ดุดันไม่เกรงใจใครนะ เยอะมากเลย ถอยออก นี่สุกแล้ว นี่สุกแล้ว แล้วจะเป็นดำๆ นะครับ นี่สุกแล้ว ตรงนี้นี่สุกแล้วนะครับ สุกแล้วนะครับ นี่นะครับ ดอกกระเจียวครับ ดอกกระเจียว โชเฟอร์ก็หมากแตงคือเก่านะครับ หมากแตง แตง เดินทางกลับนะครับ เดี๋ยวเราหาแหล่งน้ำนะครับ เดินหาแหล่งน้ำนี่นะครับ ลำห้วยนะครับ นี่ลำห้วยครับ เดี๋ยวเราเดินหาแหล่งน้ำนะครับ ตอนนี้ก็เที่ยงกว่าๆ นะครับ ซึ่งอากาศก็ร้อนมากนะครับ เดี๋ยวเราเดินหาแหล่งน้ำ ก็น่าจะเจออยู่นะครับ อ๋อ อันนี้อะไรไม่รู้นะครับ ทุกคนครับ นี่ดูกันนะครับ เป็นฟันอะไรไม่รู้นะครับนี่ ไม่รู้ฟันอะไรสักอย่าง ไม่จับดีกว่านะครับ ไปดูกันตามลำห้วย นี่ครับ เราเจอแล้วนะครับ แหล่งน้ำนะครับ นี่ นี่ นี่นะครับ ซึ่งอยู่ในป่านี่เราเลือกไม่ได้นะครับ เลือกไม่ได้ เลือกบ่ได้ว่าเราต้องกินน้ำสะอาดนะครับ ซึ่งที่เป็นน้ำเราก็กินได้เบิดนะครับ กินพอบ่ให้เฮาหิวนะครับ กินพอให้เฮาย่างรอดนะครับ เดี๋ยวเราจะมากินน้ำกันนะครับ เสร็จ แต่ไม่ดีกว่านะครับ ผมว่ามันไม่สะอาดนะครับ มันบ่สะอาดนะครับ มันจักยุงจักหยังไข่ใส่นะครับ มันเป็นฝนน้ำ น้ำฝนตกใหม่นะครับ บ่กล้ากินนะครับ เดี๋ยวย่างต่อนะครับ ครับ ครับ หาน้ำไม่ได้นะครับ เดี๋ยวเราจะเอาน้ำจากต้นซาดนี้นะครับ นี่เขาเรียกต้นซาดนะครับ พอประทังชีวิตนะครับ พอให้เดินได้ต่อนะครับ เดินไม่ไหวแล้วนะครับ ครับ นี่ พอประทังชีวิตนะครับ พอให้มีแรงเดินต่อนะครับ ก็รั่วนะครับ กินน้ำมานะครับ กินพอให้มีแรงเดินนะครับ เดี๋ยวเราไป กินพอให้มีแฮงย่างนะครับ หิวน้ำหลาย หิวน้ำแฮง เมื่อย ย่างบ่ไหว ครับ โอเคนะครับ นี่ เดี๋ยวเราจะกินนะครับ พอมีแรงนะครับ สดชื่นนะครับ เราเดินนี้นะครับ เจออีกไว้หนึ่งนะครับ เบ้านะครับ เดี๋ยวเราขุดก่อนนะครับ แกะขุดเบ้าก่อน หาวันมันก่อนนะครับ เอามันก่อน บ่เห็น ฮั่นเด อีกแล้วนี่ดอกหนึ่งสวยๆ นะครับ นี่ ดอกสวยๆ เลย ครับ เดี๋ยวหาอีกนะครับ นู่นนะครับ ว่าจะไม่เก็บนะครับ ตอนแรกว่าจะไม่เก็บ สบายดีนะครับ สบายดีทุกๆ คน กราบสวัสดีทุกคนนะครับ ทั้งในและต่างประเทศนะครับ วันนี้ก็มาย่างป่า มาตัดไม้ละฮั้ว ไปล้อมฮั้วครับ ก็เอาซิงมาต่อนกขุมนำนะครับ แล้วก็มาหาขุดเบ้านำนะครับ คือพ้ออิหยังก็เอานะครับ มากับทีมงานนะครับ สี่คน เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ ตอนจะกลับเรามาดูกันว่าเราจะได้อะไรบ้างนะครับ คือป่านี้มันมีอะไรตื่นเต้นมากนะครับ มันมีหลายๆ อย่างให้ลุ้นนะครับ เจออะไรเราก็เอาหมดนะครับ นี่นะครับ ป่า นี่ข้างหลังนี้ ข้างหลังผมนี่คือป่าหมดเลยนะครับ เรามาตัดไม้ไปทำรั้วนะครับ ซึ่งไม้ที่มันล้มแล้วนะครับ แล้วมันก็ผุแล้ว เหลือแต่แก่นมันข้างในนะครับ เราก็มาตัดเอาอย่างนี้ไปทำเป็นหลักฮั้วนะครับ ตัดต้นไม้ ไม่ได้บุกรุกป่าอะไรนะครับ บ้านผมนี่บ่มีการบุกรุกป่านะครับ ครับผม เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ ไปเลยครับว่าเราจะได้อะไร เดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะครับ แล้วก็เดินทางด้วยซุปเปอร์คาร์เราเหมือนเดิมนะครับ ครับ แล้วก็เจอนี่นะครับ ลังนะครับ ใหญ่มากเลย โชว์หน่อย โชว์หน่อย นี่นะครับ ทิดหลอดเราได้ยอดเขืองใหญ่มากเลย เบ้านะครับ รังเป็นประมาณนี้นะครับ นี่ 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 จะแตกต่างกว่าดินเดิมนะครับ นี่ดินเดิมมันจะเป็นแบบนี้นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นแบบนี้นะครับ นี่นะครับ เราเจออีกแล้วขวยหนึ่งนะครับ นี่ขวยเบ้านะครับ แต่ว่ามันออกไปแล้ว นี่รูมันนะครับ นี่ เดินหาต่อนะครับ อ๋อ นี่ครับ นี่ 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 เราเจออีกแล้วนะครับ นี่ อันนี้ยังไม่ออกนะครับ นี่ นี่มันจะเป็นดินใหม่ขึ้นมานะครับ นี่ขวยมันนะครับ เดี๋ยวเราขุดดู นี่นะครับ นี่ จะเป็นประมาณนี้นะครับ ขวยเบ้า แต่ว่าอันนี้น่าจะเป็นขวยกุดจี่มากกว่านะ มันใหม่เกินนะครับ อ๋อ ไม่ใช่กุดจี่แน่นอนครับ เจอแล้วนะครับ แต่ว่าจะเป็นนางหรือว่าเป็นเท้านะครับ น่าจะว่าท่านเป็นกุดจี่เนาะตัวนี้ เพราะมันยังใหม่อยู่เนาะ
เบ้าขี้ควายก็สิเนี่ย
อันนั้นเบ้าขี้งัวเนาะ ตัวเขาได้ไปแล้วนะ ไม่ได้เอาเสียมมานะครับ ทุกคนต้องขออภัยด้วยนะครับ เอาพร้าขุดเอานะครับ เจอรูมันแล้วนะครับ นั่นนะ นั่นคือรูมันนะครับ โอเค หมดแล้วบ่ ถึงแล้วนะครับ ขุดแป๊บเดียว เห็นไหมมันบ่ เอาออกมาโลด นี่นะครับ นี่ได้อีกแล้วนะครับ นี่ครับ นี่ อันนี้เบ้าขี้วัวแน่นอนนะครับ ลูกเล็กๆ นี่ เบ้าขี้วัวแน่นอน นี่ได้อีกแล้ว นี่เป็นรังที่สองแล้วนะครับ นี่ครับ จักหน่วย บ่เกินหกหน่วยหรอกเนาะ เบ้าขี้วัวเนาะ เบ้าขี้วัวนี่ไม่เกินหกเจ็ดลูกนะครับ อ๋อ บางทีอาจจะเป็น 10 นู่นนะครับ ลืมไป ถ้ารังใหญ่นะครับ หมดแล้ว
แม่ตาย
โอ้ แม่ตายแล้วนะครับ อันนี้แม่มันนะครับ นี่ นี่แม่มันก็เป็นกุดจี่นั่นเองนะครับ ตายแล้วแม่มัน แต่ว่าไม่มีผลนะครับ ถึงแม่ตายก็ มันเพิ่งตายหรือเปล่า อ๋อ ตายนานแล้วนะครับ ไม่มีผลนะครับ ถึงแม่ตายตัวอยู่ข้างในมันก็ยังอยู่นะครับ ไหนลองเปิดดูนะครับ ครับ โอ้ ลูกก็ตายเหมือนกันนะครับ ตายเหมือนกันครับ ไม่น่าเชื่อ ตายตามแม่ไปเลย โอ้ ตัวนี้ยังนะครับนี่ โอ้ เป็นกุดจี่เหมือนเดิมนะครับนี่ โอ้ แก่แล้วนะครับ เป็นกุดจี่หมดเลยนะครับ นู่น เป็นกุดจี่หมดอีกแล้วนะครับ ไม่ต้องแล้วนะครับ ถ้ามันเป็นก็เป็นทั้งหมดนะครับ เก็บใส่กระเป๋านะครับ ใส่กระเป๋าย่ามเรา
ออกที่
ออกจากเบ้าเนาะ มันจะหนักนะครับ โอเค หาต่อนะครับ หาต่อนะครับ หาต่อ หาเบ้าต่อนะครับ เราเจอที่นู่นนู่นรังหนึ่งนะครับ เดี๋ยวเราไปขุดเอา หาต่อนะครับ หาตามป่านะครับ นายพรานของเรานะครับ อันนี้น้องนายพรานนะครับ ไม่ใช่นายพรานตัวจริงนะครับ อันนี้หัวเป้งนะครับ หัวเป้งนี่ ที่ลูกมันที่ผมถ่ายคลิปถ่ายรูปลงไปเมื่อก่อนนะครับ นี่ หัวมันจะเป็นประมาณนี้นะครับ แกงอร่อยมากนะครับ มันก็คล้ายๆ กับอินทผลัมนี่แหละครับ แต่มันอยู่ในป่านะครับ ยอดหวาย สามสี่ยอดนะครับ ยอดหวายนะครับ ไปแกงอ่อมใส่หนูนะครับ ได้แล้วยอดหนึ่งครับ ทิดหลอดของเรานะครับ โอเค ระวังน้ำปักมือนะ น้ำเยอะมากนะครับ น้ำนะครับ ไม่ใช่น้ำ นี่นะครับ แกงอ่อมใส่หนู สี่ยอดนะครับ สี่ยอด ซึ่งน่าจะพอนะครับ ผลไม้ เจอผลไม้นะครับ กินได้นะครับ นี่ครับ นี่ นี่นะครับ เดี๋ยวกินให้ดู ไวๆ เด้อ ไวๆ เด้อ
ขาน่าจะพันเนาะ คือเก่า เนี่ย ได้เจอพี่น้องเลย ดิ พอแล้ว พอแล้ว เอาไปเมีย แต่กูบ่เป็นหรอก เอาปะ
ครับ พอ พอแฮะ บ่แม่น เมื่อวานนี้
เสียงปลาเขา โอ้ย ไม่ได้เสียง โอ้ย ตายแล้ว เดี๋ยวผมเป็นก้อนเจ็บก้อน
ครับ ครับ ก็ แล้วก็จะกลับแล้วนะครับ เรามาดูกันว่าเราได้อะไรบ้างนะครับ วันนี้มาเบิ่งกันนะครับ ได้ยังไง ได้เบ้านะครับ นี่ เบ้ากุดจี่นั่นเอง เบ้ากุดจี่ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ได้สองฮังนะครับ นี่ เป็นแบบนี้หมดเลยนะครับ เดี๋ยวเราเอาไปให้แม่ทำให้กินนะครับ เราทำไม่เป็นนะครับ
ให้แม่ทำให้กิน
แล้วก็ได้ยอดเขืองนะครับ นี่ยอดเขือง ที่หลอดบอกว่าอร่อยมากนะครับ ยอดนี้ไม่รู้กินยังไง แล้วก็ยอดหวายนะครับ ยอดหวายสี่ยอดครับ ซิ่งปักนกบ่ได้ตัวนะครับ แล้วก็กำลังจะกลับนะครับ เราจะกลับด้วยซุปเปอร์คาร์เรานะครับ ดูซุปเปอร์คาร์เรานะครับ 18 แรงม้านะครับ โอเค แล้วก็ได้ไม้หลักฮั้วเรานะครับ นี่คือไม้เอาไปทำหลักฮั้วนะครับ ได้ประมาณสัก 20 ต้นนะครับ พอแล้วนะครับ กำลังจะกลับนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ